โอ้โหพี่น้องโอ้โห โดนนะครับโดนแล้ว โดนแล้วโดนทำให้ตายแล้ว สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนริมโขงนะครับ มื้อนี้ก็มาใส่เบ็ดกบอีกแล้วครับแต่ว่ามาใส่อยู่หน้า อยู่หน้าเจ้าของนี่แหละครับ ตอนนี้ก็ใส่แล้วแล้วบ่ฮู้ว่า ผลงานสิเป็นจั่งใดเด้อครับมื้อนี้ จั่งใดก็ติดตามชมครับ เดี๋ยวค่ำๆจักหน่อยจะออกไปยามตอนนี้ครับ เพิ่งใส่แล้วขอพักผ่อนก่อน ไปครับรอติดตามชม ไปครับพี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วตอนนี้เวลา ทุ่ม ห้าสิบ ไปครับไปยามเบ็ดกัน รอบแรก พอจักตัวเนาะ อะไรก็ติดตามรับชมกันได้เลยครับ ไป ท่านผู้ชมครับ ผมเห็นปลาดุก ตัวใหญ่นึง เหลืองงามเลย นะครับเห็นบ่บ่หัวในไฟมันเห็นบ่ เดี๋ยวจะลองเอาเบ็ดหย่อนเบิ่งนะครับมันสิกินบ่ โอ้ มันมากทีละครับ อืม บ่กินเบ็ด ผมจะเอาเสียบไปนี่ก็ได้ เพื่อมันกิน โอ้ยมันจะได้ปลาดุกไปปิ้งเลยจักหน่อย ไปครับ ตามกันต่อตอนนี้ก็ยังบ่เห็นจักตัวอยู่ คือบ่เนาะแม่นสิได้เก็บเบ็ดเมื่อบ่ล่ะ ไม่ได้ถือแหลมมานำมันถือแหลมมานำโอ้ย ได้กินปลาแล้วไปครับจะได้กับ ตามชมกันต่อ พี่น้อง กบกบกบไงกบไง เออ ตัวเอฟเลยครับ โอ้โห โอ้โหพี่น้องโอ้โห เทียบกับมือผม โอ้ย ใส่นี่เบิ้งครับพี่น้อง ปลดเบ็ดได้บ่ล่ะ อย่ามันจะสิเบิดกลับมาเบิ่งหลังเก่า อุ้ย ใหญ่จริงๆ อุ้ย ที่ว่าอีหยังตาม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 มันครับ เห็นปะ สุดยอด แต้มแรกแหกมัน ที่แรกผมเห็นมันเป็นขุ่นๆอยู่นี่ผมที่ว่าปลาคอมันยามรอบแรก ก็เลยย่างมาจอบเบิ่งเถื่อเถื่อปลามันกิน ไปครับตามกันต่อ โอเคครับพี่น้องรอบแรกสรุปผลเห็น ตัวเดียว นะครับ ตัวบักเอฟเลย อิส อุ้ยอามทาม โอ้ ไปครับจังไดก็ ติดตามชมกันต่อรอบต่อไป ที่พอจักตัว ไปครับ ตอนนี้ก็ สามทุ่มห้าสิบแล้วนะครับสี่สี่ทุ่มแล้ว เราจะพยายามรอบสองกันนะครับจะ สิพอจักตัวบ่รอบสองรอบดึกนี่ ปลาดุก โอ้โห ปลาดุกหน่อยเต็มหล่องเลยครับ เห็นอยู่นี่จักตัว หนึ่ง สองสามเห็นอยู่นี่สามตัวกระปู กระปูตัวใหญ่ ในกล่องบ่น่าเห็นนะครับมันสะท้อน สุดยอดสุดยอดหลองนา ชึบ ไม่มีอะไรเลย จะ ไม่มี นะครับเดี๋ยวจังได ตัดไปตอนมันถืก ตอนกบถืกเบ็ดเลยครับ ถ้าบ่ตัดก็แสดงว่าบ่ถืก ไป พี่น้องครับ ผมเจอปลาคอใหญ่ ไปแล้วบ่ ไปใส่แล้วอยู่ในร่องน้ำ นี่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  เห็นบ่ครับ กินเบ็ด คือบ่กินเบ็ด บ่กินเบ็ดไหม สงสัยต้องใส่ท่าไม่ตาย โดนนะครับโดนแล้ว โดนแล้วโดนท่าไม่ตายแล้ว <laughs> เรียบร้อยครับ ปลาคอครับ เสียบเมียไปบ่กิน เอาเบ็ดก็เอา อ่านับแต้มคือกัน โอ้ร่องหน้านี่มีปลาคอเสือ มันบืนขึ้นมาบ่ แล้วก็มีปลาเข็งนำด้วยครับ ลอยเต็มอยู่ ไปครับตามกันต่อสิพอยังอีก เฮ้ยทุกคน ถือปลาดุก เนี่ย ผมว่าใส่อยู่นี่เพราะว่า ใส่ปลาหลุมกว่ากันหลายปะ ปลาดุกนะครับ บกล้าจับไหม ยันเงียงปลาปัก นะครับ ตัวสวยเลย ปลาดุกนะ ไป ต้องแบบนี้สิ ไปครับ ตามกันต่อ ครับสำหรับเบ็ดปลารอบนี้ก็เห็นปลาดุกตัวเดียวนะครับ ตื้มกัน พอได้หมู ไปครับกลับบ้านหานอน เจอกันตอนเช้าครับ ครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยามเช้าๆกันนะครับมากับมา มายามเบิ่งเบ็ด มากู้เบ็ดนั่นล่ะ โอ้ยไม่เห็นดอก ไม่เห็นกบพ่อโตดอก เบิ่งส่งว่ะ พอครับจังไดก็ติดตามชม เผื่อมีผลงาน ไปครับ พี่น้องแต้มแรกเป็นปลาเข็งหน่อยครับ คือกินเลิกแท้ล่ะ แต่ว่าผมบ่เอาแล้วครับปลาเข็งปล่อยมันไป มาครับ ตามกันต่อ ครับหลังนี้ถือปลาด้วยครับ ปลาดุก อืม ดำปิดเลย โอ้ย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 สวย แต้มแรกเป็นปลา ยามมาเกือบเบิดแล้ว เห็นโต แต้มที่สองเป็นปลาเสื่อมครับ หลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง โอ้ย เรียบร้อยหมด ครับเบ็ดจุดสิบหลัง ผลงานก็ได้ปลาดุกกับปลาเสื่อมผลงานสวงเสาปลาดุกตัวหนึ่งปลาเสื่อมตัวหนึ่ง แต่กบบ่ได้ ไม่ใช่กบแต่ได้ปลาบ่ได้กบ <laughs> ไปครับอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไว้พอกันคลิปหน้า จะไปหากบหรือว่าหาปลาอย่างไรก็ รอติดตามชมกันอีกทีครับ ไปครับ